ศัตรูคู่แค้นที่มองเห็นยังน่ากลัวน้อยกว่าเพื่อนสันดานชั่วที่เราหลงไว้ใจ เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตสามเผ่าพันธุ์ที่ต้องออกเดินทางร่วมกันแบบไม่ค่อยจะถูกกันนั่นก็เพื่อช่วยกันกอบกู้โลกจากสิ่งไม่มีชีวิตที่พยายามจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อยึดครองโลกทั้งๆที่โลกนี้ไม่เห็นมันจะน่ายึดตรงไหนแล้วเรื่องราวการเดินทางของไอ้สามตัวนี้ที่ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ากันจะเป็นเช่นไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอศึกคำสาปมรณะให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา สู่โลกผจญภัยใน Free Life Origin เน้นความสนุกเพื่อเกมเมอร์ทุกสาย อัพ status ได้หลากหลาย สายอาชีพไม่ซ้ำ Guild War และ พี วี พี สุดมัน สนุกเหมือนใน Ragnarok พี ซี เปิดให้เล่นแล้ววันนี้ทั้งบน iOS และ Android สำหรับชาวแก๊งกระปอมช่อง Gaming Follow สมัครและเข้าเล่นเกมวันนี้ รับ item code สุดพิเศษไปได้เลย item code อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่โลกไหนก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่จักรวาลเดียวกับที่เราอยู่แน่ๆ เนื่องจากโลกนี้เกิดสงคราม จากเหล่าทวยเทพกระหายอำนาจ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็เลยต้องร่วมมือกัน จนทำให้สงครามเลอะเทอะสิ้นสุดลง แต่จู่ๆก็มีพลังงานมืดตึ๊บบางอย่างคืบคลานเข้ามา ซึ่งมันถูกเรียกขานว่าชาโด จากนั้นมันก็สาปสิ่งมีชีวิตที่สนใจในด้านมืด โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าพลังงานมืดตึ๊บมันต้องการอะไรของมัน และในขณะที่ผมและคนดูกำลังมึนงง หญิงสาวชาวเอลฟ์นามว่าเนมิตก็ทำท่าเล็งปืนธนูอันบักควายไปที่ออกตัวนี้ เนื่องจากออกตัวนี้มันมีค่าหัวที่ทางการของพวกมนุษย์ต้องการตัวมันอยู่พอดี เนมิตก็เลยยิงไปที่กระป๋อมบินได้ทำให้น้องกระป๋อมร่วงและตายห่าอย่างง่ายดายอ้าวนานๆกระป๋อมจะมาทีแม่งตายห่าไปซะและจากนั้นน้องเนมิตก็มาโดนหนึ่งหนึ่งกับออกดวงซวย แต่มันก็ไม่ใช่ออกธรรมดาทั่วไป เพราะมันคือออกพ่อมดที่มีพลังชาโดมืดเติบแต่มันก็ดันโง่ไม่ได้ใช้พลัง และโดนน้องเนมิตตัดหัวขาดได้อย่างง่ายดายแม่งตายโคตรง่าย แต่จู่ๆพลังชาโดมืดเติบก็พวยพุ่งออกมาจากตัวของออกเข้ามาอยู่ในตัวของเนมิตแทน และก็ขึ้นรูปเป็นรอยสักสุดเท่ซะอย่างนั้นแม่งได้พลังรอยสักมาเฉยเนมิตที่ไม่ได้สนใจกับรอยสักก็รีบถือหัวของบักออกไปที่เมือง เพื่อจะไปขึ้นเงินค่าหัว เพราะช่วงนี้กำลังช็อตเออเศรษฐกิจมันฝืดเคืองแต่มาที่พระเอกของเราเขามีนามว่าเคตัสชายหนุ่มที่ได้รับคำสั่งมาจากเทพยากรเพื่อสืบดูว่าพลังงานมืดตึ๊บมันมาจากไหน และมีแผนที่จะทำอะไร ซึ่งตอนนี้เขาปีนขึ้นมาบนเขา นั่นก็เพื่อตามหากามักคนแคระที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ฝ่ายเดียวกับมนุษย์ แต่ตอนนี้มันก็โดนพลังงานมืดตึ๊บเข้าครอบงำทำให้กามักเห็นพระเอกเป็นศัตรูและพยายามจะฆ่าพระเอกซะอย่างนั้นแม่งยังไม่ได้ถามอะไรเลยจะฆ่ากูซะและแต่ไอกามักมันก็ดันโง่ จากการโยนระเบิดใส่พระเอกพระเอกก็เลยโยนคืนใส่มันทำให้มันตายห่าเหลือแต่เศษแขนอยู่เพียงข้างเดียวเออไม่ได้อะไรได้แขนกลับไปก็ยังดี ในขณะเดียวกันที่พวกออคเผ่าพันธุ์ที่โดนเนรเทศหลังจากสงครามเหล่าทวยเทพที่ตอนนี้ไพร่พลก็เหลือเพียงแค่หยิบมือและผู้นำของมันที่ชื่อว่าคัลลิมอนสุดยอดแม่ทัพที่ต้องการให้ออคเลิกรังควานผู้อื่นเพราะว่าเขาอยากจะให้ออคทุกตัวเป็นออคที่ดีและใช้ชีวิตปกติเหมือนกับเผ่าอื่นได้เออเพิ่งจะเจอออคคิดดีก็เรื่องนี้แหละแต่ไอ้เมากลัสที่กระหายอยากจะเป็นผู้นำก็ได้ส่งคนไปจู่โจมมนุษย์ชาวบ้านแถมมันยังอยากที่จะเข้าร่วมกับพลังชาโดมืดเติบมันก็เลยแสดงท่าทีเป็นปฏิปักษ์และยึดอำนาจคัลลิมอนซะอย่างนั้นเหตุการณ์แม่งคุ้นๆว่ะนั่นแหละครับออกพ่อพระกับออกสายชั่วตามเผ่าพันธุ์ก็ห้ามหันกันเพื่อแย่งชิงอำนาจแต่พวกของคัลลิมอนก็น้อยกว่าทำให้แม่ทัพเก่าต้องพ่ายแพ้และโดนรัฐประหารไปซะอย่างนั้นแม่งใช่เลยเหตุการณ์แบบนี้ตามมันที่พระเอกที่ตอนนี้ถอดจิตเข้ามาคุยกับเทพพยากรณ์สุดเซ็กซี่ซึ่งพระเอกก็บอกว่าเจ้าคนแคระตายหาไปแล้วแต่เขาก็ได้ข้อมูลจากมันมานิดหน่อยเนื่องจากมันพูดถึงถ้วยโลหิตที่จะสามารถฟื้นคืนชีพเทพแห่งความตายให้กลับมายังโลกนี้อีกครั้งซึ่งถ้วยโลหิตก็อยู่กับพวกออคที่เพิ่งจะปฏิวัติวงการกันไปเมื่อกี้นี้เทพเซ็กซี่ก็เลยสั่งให้พระเอกทำยังไงก็ได้อย่าให้เทพแห่งโลงศพมันได้ลืมตาอ้าปากบนโลกนี้อีกครั้งเพราะเดี๋ยวจะเกิดสงครามขึ้นมาอีกเออมีแต่ความวุ่นวายในขณะเดียวกันที่เนมิสาวเอลที่ตอนนี้ก็ได้เอาหัวของออกพ่อมดมาขึ้นเงินแต่นายอำเภอมันก็เหลี่ยมและจะจ่ายเงินให้กับเนมิตเพียงสามร้อยเหรียญทั้งที่ค่าหัวจริงๆมันสี่ร้อยเหรียญแม่งโกงหน้าด้านๆเนมิตก็เลยโวยวายและบอกว่าการล่าออกเนี่ยไม่ได้คุ้มเลยเพราะจู่ๆเธอก็มีรอยสักที่ข้อมือแบบโคตรงงเออลายอะไรก็ไม่รู้นายอำเภอก็เลยสั่งให้ทหารจับตัวเนมิตเอาไว้เพราะรอยสักที่เนมิตได้มามันเป็นรอยสักต้องคำสาปซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นศัตรูของมนุษย์เอารับสามร้อยก็จบไปแล้วนั่นแหละครับเนมิตสาวห้าวก็โดนจับแบบโคตรงงและอีกสักพักพระเอกก็มาที่นี่นั่นก็เพื่อจะมาคุยกับนักโทษซึ่งเป็นพวกของพลังงานมืดเติบจะได้รู้ว่าพวกมันคิดที่จะทำอะไรซึ่งไอ้นี่ที่พระเอกอยากจะคุยด้วยมันก็ดันโดนขังอยู่กับเนมิตพอดีหน้าตาไม่อย่างกับกอลัมของรักของข้าไอ้กอลัมเซินเจิ้นที่เห็นว่าเนมิตมีรอยสักมันก็เลยเล่าเรื่องหีบสมบัติที่มีทองคำมากมายพร้อมกับเรื่องของจอกศักดิ์สิทธิ์ที่จะใช้ในการปลุกชีพเทพแห่งโลงศพเล่าแบบหมดเปลือกเพราะคิดว่าเป็นพวกเดียวกันแต่พอไอ้กอลัมเซินเจิ้นเล่าจบมันก็รีบกระโจนเข้าใส่เนมิตเพราะอดใจในความสวยประหลาดของเนมิตไม่ไหวเออต้องสแวกแก๊กให้หายข้องใจสักหน่อยเนมิตที่ไม่อยากจะโดนกอลัมเซินเจิ้นสแวกแก๊กก็ใช้โซ่รัดคอมันตามด้วยส้นตีนสองข้างหนีบหัวจนกอลัมขาดอากาศหายใจตายห่าแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นแม่งตายด้วยท่าพิสดารพระเอกที่เข้ามาก็เห็นว่าไอ้กอลัมเซินเจิ้นมันตายห่าไปแล้วก็เลยถามว่ามันได้บอกอะไรก่อนตายไหมเนมิตก็ไม่บอกอะไรเพราะกลัวว่าจะโดนแย่งสมบัติพระเอกก็เลยสั่งให้ปล่อยตัวเนมิตเพราะรู้ว่าน้องเนมิตน่าจะปิดบังอะไรบางอย่างโดยหารู้ไหมว่าเนมิตมันได้ข้อมูลทุกอย่างมาหมดแล้วเอออยู่ดีๆมันก็เล่าให้ฟังเองจากนั้นพระเอกกับเนมิตก็เดินทางออกไปจากเมืองนี้แต่จู่ๆทั้งคู่ก็มาเจอกับหญิงสาวลึกลับเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าทางข้างหน้าที่เข้าไปมันจะมีแต่ความตายแต่พระเอกก็ไม่สนใจเนื่องจากตอนนี้กูยังไม่ตายเออปากเสียจริงๆเวลาต่อมาทั้งสองคนก็เดินทางออกมาจากเมืองได้ไกลแล้วพระเอกก็ถามกับเนมิตอีกครั้งว่ามีเรื่องอะไรจะบอกไหมแต่เนมิตก็ไม่บอกแล้วก็เข้ามาต่อสู้กับพระเอกเฉยเลยแม่งอยู่ดีๆก็ตีกันซึ่งเนมิตสาวห้าวก็ไม่สามารถต่อสู้กับพระเอกได้พระเอกก็เลยบอกว่าเทพเซ็กซี่สามารถลบรอยสักได้ถ้าเนมิตยอมบอกมาว่าไอ้กอลัมเซินเจิ้นมันพูดอะไรบ้างเนมิตก็เลยบอกกับพระเอกว่าไอ้กอลัมมันบอกให้ไปที่ศิลาหลังเลือดถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรก็ตามมาสิจ๊ะเออตามไปเแน่ๆและอีกสักพักทั้งคู่ก็เดินมาเจอกับออกตัวหนึ่งที่โดนมัดขึงพืชแบบไร้ค่าซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันคือคัลลิมอนออกมารยาทดีที่โดนออกเผด็จการรัฐประหารมาเมื่อกี้พระเอกที่เห็นก็ไม่คิดว่าออกระดับนายพลจะมีสภาพเป็นแบบนี้เนมิตที่มีความโกรธแค้นชาวออกเป็นการส่วนตัวก็ทำท่าจะเข้าไปฆ่าคัลลิมอนทิ้งซะแต่พระเอกก็ไม่โอเคเพราะว่าเขาอยากจะได้ข้อมูลของถ้วยโลหิตคัลลิมอนก็เลยบอกพระเอกเกี่ยวกับถ้วยอัฐิว่ามันสามารถทำอะไรได้ก็คือถ้วยโลหิตกับถ้วยอัฐิมันคืออันเดียวกันแต่แม่งเรียกไม่เหมือนกันเฉยๆซึ่งคัลลิมอนก็ไม่ได้บอกว่ามันอยู่ที่ไหนแต่เขาสามารถพาไปหามันได้ทำให้ทั้งสามคนต้องออกเดินทางไปด้วยกันถึงแม้ว่าเนมิตจะไม่ชอบขี้หน้าคัลลิมอนก็ตามเออก็ดูหน้ามันดิเวลาต่อมาทั้งสามตัวก็เดินทางมาถึงแท่นศิลาหลังเลือดที่มีสมบัติซ่อนอยู่แถวนี้แต่เนมิตก็ไม่บอกเรื่องนี้กับใครเพราะกลัวว่าจะต้องแบ่งส่วนแบ่งให้กับพระเอกและออกหน้าตาประหลาดที่มาด้วยซึ่งเนมิตก็รอเวลาจนเกือบถึงเช้าและเดินตรงไปยังจุดที่กอลัมเซินเจิ้นบอกว่ามีเหรียญทองซ่อนอยู่ตรงนี้ซึ่งมันก็จริงๆนะครับมีกล่องสมบัติอยู่กล่องหนึ่งแต่ทองก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นโถกูก็นึกว่ากล่องใหญ่และในขณะที่ทุกอย่างกำลังเงียบสงัดจู่ๆก็มีฝูงผีมากมายแห่กันมาและพยายามจะรุมแดกเขาทั้งคู่แต่พระเอกกับคัลลิมอนก็ไม่ยอมต่อสู้แบบสุดชีวิตเพราะไม่อยากจะโดนผีกิ๊กก๊อกพวกนี้แดกเนมิตที่กลับมาจากการไปเอาทองก็มาช่วยเขาทั้งคู่ต่อสู้ทำให้ทั้งสามคนสามารถต้านทานผีพวกนี้ได้แบบที่ดูแล้วไม่น่าจะสู้ได้เลยสักนิดแม่งมาเพิ่มแค่คนเดียวสู้ได้ซะงั้นจากนั้นพวกเขาก็ทำการเดินทางก็จะรีบไปให้ทันคนของพวกมืดตึ๊บเนื่องจากรู้มาว่าจะมีการซื้อขายถ้วยอัฐิกันที่ทางแยกกลางป่าแม่งมีทางแยกตั้งเยอะจะไปถูกหรอวะและในระหว่างทางเรก็แอบถอดจิตเพื่อมาคุยกับเทพพยากรณ์สุดเซ็กซี่ว่าจะต้องทำยังไงต่อเนื่องจากตอนนี้เรื่องราวมันเริ่มจะมั่วและเทพธิดาพยากรณ์ก็เลยบอกกับเรกว่าเนมิตนะไว้ใจบ่ได้เนื่องจากมีรอยสักที่แขนเพราะในไม่ช้าเธอจะถูกครอบงำด้วยความมืดและกลายเป็นพวกชาโดโดยไม่รู้ตัวเทพธิดาพยากรณ์ก็เลยบอกให้รอเวลาให้ถึงเวลาตอนที่เนมิตหมดประโยชน์ก็ฆ่าเธอทิ้งได้เลยไม่อย่างนั้นจะโดนลงโทษอย่างหนักอ้าวทำไมเทพธิดาพยากรณ์กูเลวจังวะและอีกสักพักพวกเขาก็เดินทางมาถึงแยกที่ไอพวกเผด็จการออกมากรัดมันนัดกับพวกชาโดมาซื้อขายถ้วยอัฐิซึ่งพวกเขาก็ให้เนมิตไปสวมรอยโชว์รอยสักให้พวกออกดูจะได้คิดว่าเป็นตัวแทนของพวกชาโดมืดตึบจริงๆซึ่งมันก็ได้ผลนะครับเพราะไอ้เมากันและเหล่าออกสมองหนาก็คิดว่าเนมิตเป็นพวกชาโดเลยยอมซื้อขายกับเธอแต่ก็ยังไม่ทันจะได้เอาถ้วยออกมาจู่ๆนักรบชาโดตัวจริงก็โผล่มาทำให้ออกพวกนี้ต้องตกใจเพราะโดนหลอกจนกลายเป็นออกโง่เกินกว่าที่จะยอมรับได้ไอ้พวกนี้ก็เลยจับตัวเนมิตเอาไว้และส่งถ้วยอัฐิให้กับนักรบชาโดเรกที่เห็นว่าแผนการล้มเหลวก็บอกว่าเขาจะตามนักรบไปเพราะเขาเชื่อฟังคำสั่งเทพธิดาพยากรณ์และก็ไม่สนใจว่าเนมิตจะเป็นยังไงแม่งกูจะปลดมึงจากพระเอกดีไหมวะมึงก็เลวเกินคาริมอนที่ไม่รู้จะทำยังไงก็บอกว่าเขาจะไปสาสางบัญชีแค้นกับพวกออกเพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เนมิตโดนพวกออกรุมสแวกแกะถึงแม้ว่าเนมิตจะไม่เคยชอบเขาเลยก็ตามเออกูให้คัลลิมอนเป็นพระเอกดีกว่าส่วนในนี้ผมจะเรียกมันว่าเคตัสตามชื่อของมันกันละกันซึ่งไอเคตัสมันก็ไล่ตามนักรบชาโดได้ทันนักรบมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องหนึ่งหนึ่งกับไอเคตัสเนื่องจากมันมารังควานไม่หยุดแต่พอถึงเวลาต่อสู้ไอเคตัสมันก็โคตรจะกากและโดนนักรบกิกก๊อกกระทืบมันอย่างกับลูกหมูลูกหมา นั่นแหละครับไอเคตัสก็โดนมีดแทงและนอนชักแงกๆรอความตายเนื่องจากมันโง่เกินกว่าที่จะต่อสู้กับใครได้เออแต่ตายไปซะมึงมันเลวและในขณะที่เคตัสนอนชักอยู่จู่ๆเทพธิดาพยากรณ์ก็โผล่มาและปลดเคตัสออกจากการเป็นลูกน้องเนื่องจากพ่ายแพ้ให้กับนักรบกิ๊กก๊อกแถมตอนนี้เขายังมาติคำสาปและมีรอยสักเหมือนกับเนมิตเปเดะเออสมแล้วที่กูปลดมึงจากการเป็นพระเอกในขณะเดียวกันที่พระเอกใหม่อย่างคาลิมอนก็ได้วิ่งตามฝูงออกแบบไม่ได้พักได้ผ่อนแต่จู่ๆพระเอกก็พายเรือข้ามทะเลสาบทางนั้นที่ฝูงออกมันก็ไม่ได้พายเรือมาทางนี้หนังแม่งเริ่มมัวขึ้นเรื่อยๆและในขณะที่พระเอกหน้าเข้มกำลังพายเรือไปด้วยความเพลิดเพลินจู่ๆก็มีผู้หญิงโผล่มาจะเอ๋เขาซะอย่างนั้นอ้าวมาทำอะไรนี้พระเอกที่เห็นผู้หญิงโผล่มาก็ตกใจแต่เขาก็ตั้งสติได้และรู้ว่าผู้หญิงพวกนี้คือนางเงือกพระเอกก็เลยบอกกับนางเงือกพวกนี้ว่ากูไม่อยากสแวกแกกับปลาแต่นางเงือกพวกนี้ก็ไม่สนและพยายามจะแดกสิ่งมีชีวิตดวงสวยที่ดันมาพายเรือเล่นแถวนี้ซึ่งพระเอกก็ใช้พลังความมั่วต่อยกับนางเงือกพวกนี้ในน้ำแบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิดทำให้นางเงือกพวกนี้ตาปูดตาโปนและว่ายน้ำหนีไปซะอย่างนั้นเออกูเริ่มไม่อยากจะดูแล้วในขณะเดียวกันที่ฝูงออกกับน้องเนมิตดวงสวยที่โดนพระเอกเก่าทิ้งแบบไม่ใยดีซึ่งตอนนี้เอเมากลัดมันก็อยากสแวกแกข้ามสายพันธุ์อยู่พอดีแต่ในขณะที่น้องเนมิตกำลังจะโดนสแวกแกข้ามสายพันธุ์จู่ๆพระเอกหน้าแปลกก็โผล่มาและท้าไอเมากลัดจอมเผด็จการหนึ่งหนึ่งเพื่อตัดสินไปเลยว่าระหว่างประชาธิปไตยกับการปกครองโดยเผด็จการแบบไหนมันจะ work มากกว่ากันเออต้องลองดูสัก fight นั่นแหละครับทั้งคู่ก็ต่อสู้กันแบบดุเด็ดเผ็ดมันแต่ไอเมากลัดจอมเผด็จการมันก็ไร้ซึ่งความสามารถและพ่ายแพ้ให้กับนักประชาธิปไตยอย่างพระเอกของเราเออสมน้ำหน้าไอเผด็จการเมากัสแต่จู่ๆไอเมากัสที่เพิ่งจะโดนฆ่าก็ฟื้นขึ้นนั่นก็เพราะว่าพลังมืดตึบที่พวกออกมันได้มาจากนักรบชาโดทำให้พวกนี้ไม่รู้จักตายถ้าหากไม่โดนตัดหัวซึ่งพระเอกก็ไม่รู้ว่าจะต้องฆ่ามันยังไงเขาก็เลยวิ่งมาแก้มัดน้องเนมิตและพาน้องวิ่งแบบจำอ้าวกระโดดลงน้ำและหายไปเหมือนกับที่หนังหลายๆเรื่องทำกันเออ pattern เดิมๆใช้ได้ตลอดต่อมาที่เอเคตัสที่นอนชักแงกๆไม่ตายหาสักทีซึ่งตอนนี้แม่สาวปริศนาที่เตือนเขาก่อนออกจากเมืองก็เดินผ่านมาแถวนี้พอดีแต่แม่สาวคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะเธอคือเทพโบราณที่เดินเร่ร่อนไปทั่วเนื่องจากไม่มีอะไรทำเออเดินไปเดินมาคนน่าเบื่อสาวเทพที่มาเห็นสภาพของไอเคตัสก็รู้สึกสมเพชเวทนาเธอก็เลยใช้พลังคาถามหารันจวนลบคำสาปที่ข้อมือของบักเคตัสทำให้เคตัสกลายเป็นลูกสมุนของเธอและหายจากความเจ็บปวดที่โดนนักรบขี้ก๊อกแทงเมื่อกี้นี้แม่งใช้พลังชุบโคตรขี้โกงในขณะเดียวกันที่พระเอกของเราที่ตอนนี้ก็ได้ดึงลูกธนูออกจากหลังของเนมิตทำให้เนมิตร้องจากเนื่องจากยังไม่เคยโดนยิงมาก่อนเออใครมันจะไปเคยโดนวะซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เนมิตเปลี่ยนไปและคิดว่าพวกออกน่ะไม่ได้เลวระยำตามบอลกันทุกตัวก็บอกแล้วไงว่าหนูนิสัยดีเนมิตที่กำลังโกรธแค้นพวกออกเลวก็บอกว่าเธอจะกระทืบออกเลวและนักรบชาโดทั้งหมดที่มีส่วนที่ทำให้เธอต้องโดนยิงกลางหลังแบบนี้พระเอกที่ไม่มีอะไรทำก็บอกว่าเขาจะไปช่วยกระทืบด้วยเออไม่ชอบอยู่ว่างๆจากนั้นพระเอกกับเนมิตก็ออกเดินทางเพื่อจะไปจัดการกับออกและพวกชาโดให้สิ้นซากโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าไอเคตัสมันหายหัวไปไหนและในขณะที่กำลังเดินทาง จู่ๆไอ้กามักคนแคระที่โดนระเบิดของตัวเองเหลือแต่แขนในวันก่อนมันก็ยังไม่ตายแล้วเอาปืนมายิงทั้งคู่เฉยเลยแม่งเอาตัวละครตายแล้วกลับมาเล่นใหม่สงสัยจะหมดงบพระเอกและเนมิตที่ไม่เคยเจอปืนก็โดนยิงตะข่ายใส่ทำให้ทั้งคู่สู้มันไม่ได้เลยสักนิดแต่จู่ๆคิวของไอ้กามักก็หมดเนื่องจากเคตัสมันก็โผล่มาและใช้ดาบฟันคอไอ้กามักตายห่าไปเฉยเลยเออหมดคิวแล้วรับตังกลับบ้านได้จากนั้นเคตัสก็ใช้พลังที่ได้มาจากเทพรักษาอาการบาดเจ็บให้เนมิตที่โดนไอ้กามักยิงใส่เมื่อกี้นี้ทำให้เนมิตกลับมาเป็นปกติได้แบบไม่น่าเชื่อซึ่งตอนนี้เคตัสก็เหมือนจะคิดได้และขอโทษเนมิตที่ปล่อยให้เธอต้องโดนออกจับไปแต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะกูปลดมึงออกจากการเป็นพระเอกไปแล้วเออกลายเป็นแค่ตัวประกอบไปเถอะมึงจากนั้นทั้งสามตัวก็พากันออกเดินทางเพื่อไปขัดขวางการปลุกชีพเทพแห่งโลงศพและในระหว่างทางไอเคตัสก็โชว์รอยสักเรืองแสงที่ได้มาจากเทพโบราณสุดเซ็กซี่เนมิตที่เห็นก็ตาลุกวาวเพราะเธอก็อยากจะได้รอยสักเรืองแสงแบบนี้บ้างเออทำไมของกูไม่เท่เลยวะและอีกสักพักทั้งสามตัวก็พาเดินทางมาถึงยังจุดทำพิธีที่พวกออกและพวกชาโดกำลังเริ่มทำพิธีปลุกเทพแห่งโลงศพเนมิตที่เข้ามาใกล้พวกชาโดมากเกินไปก็เหมือนจะโดนคำสาปเข้าครอบงำแต่เนมิตก็ไม่ยอมแพ้ความมืดเติบเธอก็เลยบอกว่าจะทำเนียนเข้าไปในพิธีเพื่อที่จะได้แอบทำลายถ้วยอัฐิเรื่องนี้มันจะได้จบลงสักทีแต่ก็เหมือนเดิมนะครับเนมิตลงเข้าไปเนียนได้แค่แป๊บเดียวก็โดนในพวกนี้จับได้พระเอกกับไอเคตัสที่เห็นแบบนั้นก็รีบลงไปช่วยเนมิตทำให้ที่นี่ต้องวุ่นวายอีลุงตุงนางคนสู้กับออกออกสู้กับออกฟันกันมั่วไอตัวไม่หยุดแต่เนมิตก็ไม่ทันได้สู้โดนไอเมากรัสใช้ลูกธนูยิงอีกแล้วพระเอกที่มาเจอไอเมากรัสจอมเผด็จการก็เลยต้องท้ามันหนึ่งหนึ่งอีกรอบซึ่งรอบนี้ไอเมากรัสก็โดนหนักแบบเจ็บแล้วเจ็บอีกพระเอกที่ได้จังหวะก็ใช้ดาบฟันคอของบักเมากรัสทำให้บักเมากรัสต้องคอขาดและตายห่าไปหน้าตาเฉยเออแต่ตายไปซะไอตัวเผด็จการส่วนเนมิตที่เจ็บจากการโดนยิงก็ดึงลูกธนูออกมาจากตัวและต่อสู้กับนักรบชาโดนักรบชาโดที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยก็ร่วงลงไปในบ่อนรกแต่ก่อนที่มันจะตายมันก็ได้เปิดถ้วยอัฐิออกทำให้เทพแห่งโลงศพฟื้นขึ้นแบบผุดขึ้นมาจากบ่ออย่างเท่เคตัสที่ได้รับพลังศักเรืองแสงมาแล้วก็ไม่กลัวเขาก็เลยยืนเผชิญหน้าเจ้าแห่งโรงเย็นไอผีโรงเย็นก็เลยปาหอกที่ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้แต่เคตัสก็หลบได้ดึงหอกของมันขึ้นมาและใช้พลังศักเรืองแสงเปลี่ยนหอกนี้ให้กลายเป็นหอกสีทองปามันคืนไปทำให้ผีโรงเย็นระเบิดระเบ้อตายหาแบบโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายทั้งทั้งที่มันน่าจะโหดกว่านี้เออวางแผนตั้งหลายพันปีฟื้นขึ้นมายังไม่ถึงห้านาทีต้องกลับลงไปวางแผนใหม่แล้วพอเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงเนมิตที่บาดเจ็บอย่างรุนแรงก็ไม่โอเคและชักแงกๆตายหาต่อหน้าต่อตาทั้งคู่เคตัสก็เลยแฮกระบบหนังด้วยการใช้พลังเวทมนต์ที่ได้มาจากเทพเซ็กซี่องค์ใหม่ทำให้น้องเนมิตหายไปปลิดทิ้งอย่างกับว่าไม่เคยโดนยิงโดนฟันมาก่อนพลังแม่งโคตรขี้โกงนั่นแหละครับหลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตสามสปีชีส์ก็ตกลงปรงใจที่เดินทางร่วมกันโดยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินทางไปที่ไหนเพราะผมคิดว่ามันไม่น่าจะสร้างภาคต่อถ้ายังอุตส่าห์จะสร้างอีกกูก็จะอุตส่าห์ดูให้มันนิดนึงก็ได้แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ